สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะวันนี้เราก็มาแกะขนมลุ้นการ์ดกันนะคะทุกคนนี่ค่ะ เรามาลุ้นการ์ดกันว่าวันนี้เราจะได้อะไร นี่ค่ะขนมของเรามาแล้ว นี่ค่ะทุกคนวันนี้เรามีปัญหากับไฟนิดหน่อยไม่รู้ไฟเราเป็นอะไรนะทุกคนนี่ค่ะ
ไฟปิดปิดดับดับ
ปิดๆดับๆนี่ค่ะสว่างแล้วเรามาลุ้นกันเลยนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตอนใหม่นะคะทุกคนล่าสุด อันนี้ก็จะเป็นทันจิโร่กับนิสโกนะคะทุกคนเรามาลุ้นกันว่า วันนี้เราจะได้เป็นการ์ดอะไรนะคะทุกคนจึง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  นี่ค่ะเราไปแกะกันเลย
連れて進め。
นี่ค่ะออกมาแล้วค่ะขนมของเรา แล้วก็ต้องขนมก็เหมือนทุกครั้งนะทุกคนแต่งวดนี้จะแตกต่างกว่าทุกครั้งคืองวดนี้จะเป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะอร่อยมากนี่ค่ะเดี๋ยวขอก่อน
อร่อยมากเลย
อร่อยมากใช่ไหมคะ นี่ค่ะอร่อยมากเลยอุ้ยทุกคนได้แล้วนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
โคตรเหมือนเดิมเลย
โค้ดของเขา อันนี้ก็จะเป็นโค้ดขนมนะคะทุกคนนี่ค่ะ เรามาดูการ์ดกันอุ้ยงวดนี้ อิงมันมีความมุ้งวิงมาก เราได้เคียวจิโร่อีกแล้วทุกคนหลังจากคลิปก่อนหน้านี้ทุกคนเราก็จะได้เคียวจิโร่นะคะอันนี้ก็มาอีกแล้วเล่นก๊กซังนะคะทุกคนเคียวจิโร่นั่นเองเรามาตัดกันเลย นี่ค่ะ วิทุกคนเคียวจิโร่มาอีกแล้วว่ะ สวยสวยสวยแต่งวดนี้อาจจะเป็นเพราะเคียวจิภาคนี้เคียวจิโร่ตายหรือเปล่าเขาเลยเอาเคียวจิโร่ออกมาออกเยอะ อาจจะมีส่วนนะทุกคนนี่ค่ะ
มั้ง
มี spoil หนังนิดหน่อยนะคะทุกคน
ใครไปดูแล้วบ้างเอ่ย
ใครไปดูแล้วบ้างเอ่ยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะ อุ้ยทุกอิงดูดิสวยมากเลยอ่ะมีความแบบ
วงเรื่องงบด้วย
วุ้งวิงวิบวับมากเลยค่ะทุกคนต่างกับแบบ สวยๆงวดนี้การ์ดสวยมากนะทุกคนแม่จะบอกให้การ์ดเขามีความละเอียดมากคุ้มค่า45 บาทก็ประมาณ150 เยนนะทุกคน40 กว่าบาทนี่คุ้มค่ามากเลยค่ะทุกคนดูสิ สวยมากนี่ค่ะ
สวยมากๆเลย
สวยมากๆเลยการ์ดเขาคุ้มค่าค่ะคุ้มค่าทุกคนได้กินขนมด้วยได้สะสมการ์ดด้วยนี่ค่ะ แกะขนมลุ้นการ์ด EP นี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของบ้านโมริตะรีวิวด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
どうしたって消せない夢も止まらない。